และนี่คือข้าวซอยมิชลิน 3 ปีซ้อน ที่เก็บสูตรความลับมาถึง 30 ปี จนครองใจได้หลายคนเลย ไม่เชื่อทุกคนดูดิ มาช่วงเที่ยงๆคือตกใจแล้ว กับร้านข้าวซอยแม่สาย รอประมาณครึ่งชั่วโมงเราก็ได้โต๊ะและนั่งกิน
แล้วให้ทุกคนดูเส้นที่นี่
เริ่มที่น้ำก่อนเลย
โอ้โหอันนี้คือเผ็ดเลย อันนี้คือได้สัมผัสความเผ็ด
แกๆแล้วเส้นที่นี่ก็คือดีมาก
ต้องนุ่มดีต้องลอง
พ่อเฟิร์นกินข้าวซอยเนื้อ
หอมปลายังจืดหอมปลายังจืดปลาเติมน้ำพริกเลยนะ
พ่อเฟิร์นคนใต้แต่กินเผ็ดนะคะ และไก่ที่นี่คือแบบแตะปุ๊บหลุดปั๊บคือแบบฟินมาก
เป็นแนวกะทินำแต่ก็แซ่บแซ่บเปรี้ยวหวาน
เนี่ยให้ดูน้องไก่อีกที คือน้องถูกตุ๋นมาอย่างดี และแอบกินเนื้อของพ่อคือนุ่มดีอร่อย ใครไปคือแนะนำเลย
15 บาทคือร้านแบบไม่ต้องติดมิชลินร้านข้างทางแบบเพิ่งเริ่มต้นดังแล้วก็ยังราคาเดิม
ต่อมาจะเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยว สั่งมาตรงกลางเพราะอยากกินเพิ่ม
35 บาทก็ใช้ได้นะคือแนวรสกลางๆใสๆหน่อยแต่ว่าก็ยังมีความเข้มข้นเหมือนกัน
คุณพี่ว่าไงนะ
คนเยอะๆอย่างเงี้ยแต่ระบบรอคิวแบบพอรับไปแบบไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแป๊บเดียว
ร้านนี้บอกเลยว่าเขาทำเส้นได้ดี เส้นขนมจีนยังดีเลย น้ำเงี้ยวจะออกไปทางเปรี้ยวๆหวานๆหน่อยๆ แต่มันก็จะมีแต่เลือดนะคะ อย่าลืมไปลองกันดูนะ